อันนี้นะครับจะเป็นถอยหลังกลับนะครับ ก็คือการกะระยะเวลาถอยการใช้พวงมาลัยในการเลี้ยวนะครับ เพราะว่าซึ่งมันจะยากกว่าการเดินหน้า เดินหน้าเรามองเห็นด้านหน้าเพราะคนขับมันอยู่โซนหน้ามากกว่าโซนหลังนะครับ อันนี้ เล่นได้เฉพาะในสนามโรงเรียนนะครับ ชีวิตประจำวันอย่าไปเล่นนะครับมันเสี่ยง อาจจะมีการชนท้ายได้นะครับผม ดูครับ การกะระยะ ในการถอย ถือว่าผ่านครับ เสร็จแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นรถเก๋งเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะบรรยายน้อยลงนะครับ มาเลยครับ อ๋อลืมบอกนะครับอันนี้คือเกียร์ธรรมดา ก็จะไม่ได้ใช้คันเร่งเลยไม่ได้ใช้เบรกไม่ได้ใช้คลัตช์นะครับแต่ถ้าน้องใหม่ก็ประคอง ก็คือชะลอความเร็วก็คือการเลี้ยงคลัตช์หรือว่าการปล่อยคลัตช์ไม่สุดนะครับ แล้วก็จะใช้พวงมาลัยมากขึ้นนะครับ ไปได้เลยครับ ต่อไปเป็นรถเก๋งครับ รถเก๋งก็จะง่ายหน่อยเพราะว่า ตัวรถมัน สั้นกว่า แล้วก็ความกว้างน้อยกว่ารถกระบะนะครับ ดูกัน อันนี้น้องเขาเลี้ยงเบรกไว้นะครับ ไม่ได้ปล่อยเบรก standard การทิ้งระยะเวลาเลี้ยวด้านข้างถือว่าสวยนะครับห่างพอสมควร แล้วก็หักพวงมาลัยหมดเลย อย่างเงี้ยครับ ได้อยู่ครับ step ใคร step มันแต่ละคนขับไม่เหมือนกัน โอเคครับ เสร็จแล้วถอยหลังกลับให้ดูหน่อย ถอยหลังกลับให้พี่ดูหน่อย หักมุมเหมือนที่เรามาเลยโอเค ครับดูน้องนะครับ อันนี้ น้องใหม่ยังไม่มั่นใจมากเท่าไหร่ ถอยหลังยาก ยากกว่าเดินหน้าเดินหน้าไม่ต้องคิดมากอะไรแค่ไม่ชนก็พอถอยหลังก็ต้องมองด้านหลัง กะระยะยากขึ้นความกว้างยากขึ้น สวยรอบนี้จะแคบกว่าตอนเดินหน้ามาใช่ไหมครับ สวยครับ แต่มาทางนี้ ด้านคนขับจะเสียวหน่อย แต่ก็ไม่โดน กลวยอันสุดท้ายแล้ว โอเคผ่านครับไม่โดน กลวยเลยใช้ได้ครับ เดี๋ยวมีคลิปมาเสนอต่อไปนะครับผม